สวัสดีทีมแม่ๆทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวกันต่อเมื่อคืนนี้บอสลิซ่าของเราได้มาลง spoil teaser เพลงใหม่กับอัลบั้มชุดที่สองที่จะปล่อยออกมาในเร็วๆนี้นะคะ ที่ร่วมจับมือกับค่ายดังอเมริกา อาร์ ซี เอ Records ค่ะ ซึ่งแฟนๆต่างก็ตื่นเต้นหนักมาก สื่อต่างก็จับตามองอยู่ตลอดเวลา ตีข่าวกันสนั่นหวั่นไหวไปทั่วโลกนะคะ รวมถึงแฟนๆต่างก็ออกมาทวิตชื่นชมอวยชมแสดงความคิดเห็นในฉบับของตนเองนะคะ ถึงเพลงใหม่ ซึ่งประโยคสุดท้ายท้ายคลิปนะคะลิซ่าได้บอกว่าที่รักฉันคือสาว rock star ประมาณนี้นะคะ แฟนๆต่างก็ชี้ตรงกันว่า หรือว่าเพลงใหม่ของบอสลิซ่าอาจจะเป็นเพลงร็อกสาว pop star หรือไม่อย่างไร ทีนี้ทางสื่อเกาหลีใต้ก็ไม่วายจับตามองถึงลิซ่าตลอด แม้ว่าปัจจุบันนี้สื่อเกาหลีใต้ส่วนใหญ่จะออกมาตีข่าวเขียนบทความต่างๆนะคะว่าลิซ่าห่างไกลจาก Kpop ไปแล้วจริงๆนะคะ ก็คือไประดับ worldwide เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกค่ะ สื่อเกาหลีใต้ก็ออกมาตีข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้บอกว่าลิซ่า BLACKPINK จุดประกายสร้างความตื่นเต้น ที่เป็นการ spoil เพลงใหม่ บอกว่าวันที่ สิบสาม มิถุนายนซุปเปอร์สตาร์ลิซ่าระดับโลกได้แชร์คลิปสั้น teaser นะคะ ซึ่งคาดการณ์ว่าเป็นการ comeback เพลงใหม่ก็เป็นไปได้ ด้วยวิดีโอสั้นๆนี้ลิซ่าสร้างความโดดเด่นหนักมาก ทำให้แฟนๆตื่นเต้น ซึ่งคลิปดังกล่าวก็ได้มีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว โดยก็มียอดไลค์ถึง หนึ่ง ล้านครั้งนะคะ ในระยะเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังการเผยแพร่ออกมาค่ะ ก็มีแฟนๆเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะคะ ส่วนใหญ่ก็ชี้เป็นเสียงเดียวกันว่าเพลงลิซ่าต้องเป็นเพลงภาษาอังกฤษอย่างแน่นอน เพราะว่าลิซ่าไม่ได้อยู่วงการ Kpop แล้ว ไม่ได้เซ็นสัญญากับค่ายในเกาหลีใต้ คือเซ็นสัญญากับค่าย อาร์ ซี เอ Records ต้องเป็นเพลงภาษาอังกฤษ ก็บอกว่าแนวเพลงใหม่ของลิซ่าต้องเป็นเพลงภาษาอังกฤษแน่นอน บอกได้ว่าเพลงใหม่ของลิซ่าต้องเป็นแนวเพลงภาษาอังกฤษไม่ใช่แนวเพลงเกาหลีใต้ ก็บอกต่อว่าเธอได้กลายเป็นอิทธิพลทั้งร่างกายและจิตวิญญาณชาวตะวันตกอย่างแท้จริง ก็ไม่มีโปรดิวเซอร์ชาวเกาหลีใต้สำหรับโปรเจกต์ใหม่ของลิซ่า ดังนั้นแนวโน้มที่ลิซ่าจะปล่อยเพลงภาษาอังกฤษก็มากกว่าเกาหลีใต้ และหากคุณไม่ชอบแนวดนตรีเพลงตะวันตกของลิซ่า คุณชอบวงการอุตสาหกรรม Kpop ก็อยากคลิกบทความเกี่ยวกับลิซ่า แล้วก็ยังมีข้อความคิดเห็นอีกเยอะมากๆนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นความคิดเห็นเชิงลบเชิงเหยียดในเนื้อหาข่าวนี้ค่ะ ก็ขออนุญาตไม่อ่านก็แล้วกันนะคะ ก็นำความคิดเห็นเชิงบวกเรื่องดีๆนะคะ มาเล่าให้กับทีมแม่บลิงได้ฟังกัน เช่นเคยค่ะ ทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ